วันนี้วันที่เท่าไหร่ถามเป็นภาษาโนชวาวิลเินดาตุอาร์เดอิดาบวิลเินดาตุอาร์เอิดาวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่15เดือนสิงหาคมปี2021เราพูดเป็นภาษาโนชวาอิดาบอาร์ สิบห้าเอ2 0 2 1 5สองพัหาหรือพูดอีกแบบหนึ่งว่าอีดอกออดีสิบห้อีอตนะสอสิบเอดหอีอตนะสอสิบเอห อ,นะอีออนะชืวอเชืเอ็นขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้นะคะแล้วเจอกันในวันที่16ค่ะสวัสดีค่ะ